ดูดิ อ่ะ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 
รู้สึกสบายตรงสบายตามากขึ้น
พุทธเจ้าค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทำใจสบายสบาย ก็ดีเองพุทธเจ้าค่ะไม่ต้อง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบใจมากที่อยู่เคียงข้างข้า
พุทธเจ้าค่ะ
อ่ะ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 มัมแม่
มาแล้ว
กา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 
โอ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครวะเนี่ย
แม่มึงถีบเจ้าเขาแล้ว
พระบาท
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่บ้า
เอา
พระพี่นาง
หา
ลงมาลงมา
เฮ้ย
ไอ้เจ้า
บ้านี่หว่า
เฮ้ย ไอ้นี่บ้า
แกนั่นแหละบ้า
เอา
ใครบ้าไปแล้วใครบ้า
เฮ้ย ไอ้นี่บ้า
แกนั่นแหละบ้า โอ๊ย
โอ๊ย
เอา
ตายแล้ว
เฮ้ย
พี่นางทำอะไรลงไป
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ย ทหารกูไปไหนหมดวะ
อยู่พระเจ้าค่ะฝ่าบาทไปยืนให้เขาเหวาหน้าทำไมเนี่ย
เฮ้ย นี่เป็นเจ้านะ
อันนี้เจ้า
เอา
อันนี้เป็นเจ้า
อันนี้เจ้า หานั่นพระองค์สู้ทรงทรัพย์ ข้างตกคานข้างควางพอไม่แล้วปะติ้วนั้นมาติดแล้วก็ทิ้งไฟคือจะอับอาย กันเดือด ว่าโว้ยเป็นแบบบาดไอ้มอนมันเอาหัวมันไปฟันห้าเป็นคิง อาจจะทั้งหลายดู เต่าหน่อยแตะตีนกู
ภาษาเหมือนจะคล้ายๆบ้านกระหม่อมแต่ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
คุย
มันร้องอะไรวะ
ร้องอะไรเนี่ย
เอามึงแปลไม่ออกเหรอ
มั่วหรือเปล่า
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ย
แปลที่เนี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้บ้าบัว
แกนั่นแหละมั่ว
ไอ้ลิง
โอ้โห
เยี่ยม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 เจียวเจียวเจียว
แล้วฝ่าบาทเป็นลิงพระ
เยี่ยม
เห็นใครกระดาษ
เจ้าค่ะ
เป็นเจ้าเว้ยไม่ใช่เป็นลิงลิงไหนบ้าเปล่า
ลิงมด
เฮ้ยคนบ้าเข้ามาในเมืองได้ไง
เนี่ย
นี่
ทหาร
ทหาร
หาจับ ไปประหารชีวิต
ฮะ
ทานันทะองค์
โอ้ยร้องเกี้ยว
โอ้โห
ร้องเกี้ยวเหรอ
ปะเอาบอก
อ๋อนี่มึงใช่ไหมเป็นคนที่ร้องเนี่ย
เนี่ย
ใคร
มันพูดใช่ไหมมันพูดว่าไงมั่ง
ทานันทะองค์สู้ทรงครับ
นี่มึงร้องอะไรเพลงพม่าเหรอ
เออโอ้
ร้องอะไรร้องไง
ฝ่าบาทจำได้ไหม
ทานันทะองค์พระคงพบ
อ๋อ ข้านั้นพระองค์ผู้ทรงภพ
โอ้โหแปลได้ด้วยเว้ย
ข้องจุบข้างข้องคำเพื่อไม่
อะไรอ่ะ
ฟังจบแค้นข้างดังเพลิงไหม้
โอ้
ไอ้ที่มันติ้วนั้นมัน ติ้วแล้วมาติดก็คิดไฟ
ไอเดี๋ยวมาติ้วเดี๋ยวมาติ้วนี่คืออะไรอะ
ใครเป็นซิ้วใครเป็นซิ้วเอาสิ
อะไร มีด้วยเหรอสิวอะไรมึงบ้าปะเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูก็ฟังไม่ออกแล้วเนี่ยกระบติ้วคือตะลิ้วบิวซี่อะไรบ้าเปล่าเฮ้ยอะไร
โอ้ยเรียกเหมือนหมา
ท้าทายอีก
เรียกเหมือนหมาเลยพี่ยะค่ะ
บ้าหรือเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เอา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  เอาเอาเอา
บ้าไอ้ลิงไอ้บ้าไอ้ลิงไอ้บ้าไอ้ลิง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ไม้ลิง
กูก็ไปยืนใกล้ให้มันตบจนได้
เยี่ยมเยี่ยม
บาปมายืนทำไมล่ะพี่ยะค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอา
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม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 
ตบมือหน่อยแล้ว
อ้าวเยี่ยมอ้าวโอ้ยแม่ก็เป็นก็เขาเนาะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่
ตักใครป่วย
อันนี้ก็ ขาหนูอ่ะ
โอ้โหน่าสงสาร
เอ้ยยกไม่ต้องยองไม่ต้องยอง ไม่ต้องยอง
มึงร้องทำไมเติ้ล
กูนั่งเฉยๆเลย
เธอเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย พุ่มพวงพุ่มพวง
ฮะ
อ้าวพุ่มพวงเหรอ
พุ่มพวง
งั้นขอเพลงหน่อยดิ
กะ
ขอเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไรขอมาเพลงอะไร
ลอง ขอเพลงพุ่มพวงไง
เพลงพุ่มพวง
เฮ้ยกะ
เม
โลกของพึ่งโลกของพึ่งไหมื่
อสุริยนต์น่ะ
มาสู่เรือยำสนธยา
เด้อ
นางร้อนบ้านนอก
ทุ่งมือกับลงพี่ตรงมืออาจแห่ปากเกะดโม ที่ลานตุกตัวเมื่อสุริยนต์
เขาสองคนเคย featuring กัน
สุนารีกับพุ่มพวงเหรอ
featuring กัน
โอ้โหไม่ร้อง
มั่วไปหมดแล้วเธอเป็นใครเนี่ยเข้ามาทำไม
มั่วมั่ว มั่วมั่ว
มั่วเอา
เอ็งนั่นแหละมั่ว
ไอ้นี่บ้าไอ้นี่มั่ว
บ้ามันบ้า
แกนั่นแหละบ้า ฉันเป็นเจ้านะเว้ย
เฮ้ย อันนี้พระเจ้า
เฮ้ยพระแสง
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้พระเจ้า
พระพี่นางวางลงอันตรายพี่ยะค่ะ
อันนั้นอย่าไปเล่น
วางลง
บ้าบอมาเล่นมีดอีก
อันตรายพระองค์
มีด
ใช่ใช่มันคมมันคมฝ่าบาท
อย่าไปเล่น
เด้อ
เฮ้ยอย่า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 ขอร้องแล้วพี่ยะค่ะวางลงก่อน
เอ้ย
โอ้กูเวียนหัวแท้
เออยุ่งไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องโอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้อง
ไม่มีใครร้องมีมึงร้องอยู่คนเดียวเนี่ยที่เนี่ย
เอา
โอ้กูเนาะ ทำไมมันเล่นตัวนี่คือเธอวะ
เออยุ่งไม่ยังไงร้องยกไม่ต้องร้อง เฮ้ย
ใครอะ
ลูก
ลูกไหน
ครับ
ไม่ใช่
ลูก
นั่นลูกเขาลูกมึงอยู่นี่
เอา
จะไปโกงลูกเขาอีก
นี่
อันนี้
ดันดาบอย่าไปเล่น
พี่นาง วางลงก่อนเถอะพะยะค่ะ
รับ
เอ้ยอะไร
ไอ้รับ
ตาย ตายตายตาย
ไอ้รับให้
อะไรอ่ะ
จะเอาคืนให้เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โถเอ้ยอย่า
เฮ้ยลอย
คืออะไรอย่างนั้นอ่ะ
เล่นแบบนั้นสิ โอ้ยใจหายใจคว่ำหมด
ได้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 
อย่าทำแบบนี้มันอันตราย
ใช่
แล้วผีผลัก
ได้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 
เอา
ทหารไปไหนหมดวะจับคนบ้าสิวะ
อยู่พยาค่ะก็บอกก็กลัวเหมือนกัน
เย้
โถ ฟาบาท
ตาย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 
อ้าว
โอ้โหลำดาบ
โอ้โห
เขาทำอะไรอ่ะ
อีก
หล่นตีก็เร่งเร้าซะ
เติ้ล
ลำดาบ
จริงๆเลย
โอ้
พี่นาง
ลำดาบ
โอ้ลำสวยด้วย
วางลงเธอ
อันนี้กรมศิลป์หรือกรมประมงอ่ะ
โอ้ย
ไอ้นั่งนั่งนั่ง
อ้าวนั่ง
อ่ะ
นั่งทำไมอ่ะ
นั่งนั่ง
เอาที
เออนั่งเถอะเดี๋ยวมันก็ข้ามหมดเมือง
โอ้
คนบ้าบอกอะไรกันคน
ทำตามไปก่อน
เอาใจคนบ้าไปก่อนเถิดพะยะค่ะ
บ้าบอก
นี่เป็นเจ้าต้องเชื่อคนบ้าด้วยเหรอ
เอาใจไปก่อนเถิดฝ่าบาทอันตรายนะเนี่ยคนบ้าฆ่าใครไม่ผิดนะพะยะค่ะ
อ้าว
เอาละ
ฆ่ากูตายดิ
ตายไม่
เอาฝักผักไม่ต้องกลัว
ฆ่าไม่จริงฆ่าไม่จริง
เอาไป
ฮะ ไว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 โอ้กูเริ่มรู้เรื่องแล้ว
ด้วยความแค้นใจเขาจึง
ยี่ไป
ตรงเข้าไปปาดคอ
ว่า
เฮ้ย
ตัวเอง
กูว่าแล้ว เฮ้ย ดีๆก็ไม่เอามาปนกันเนาะชีวิต
อีพุ่มพวงเอ้ยชีวิตมึงเนี่ยเนาะ ถ้าเกิดกูรู้ว่ามึงจะฆ่าตัวตายอย่างงี้กูส่งดาบมึงตั้งแต่มึงเจอกูครั้งแรกแล้ว ไม่ปล่อยไปด้วยนะมึงมาก่อน
ฮะ
ให้ดุงตื่นนะ
ไม่ต้องร้อง
เฮ้ย
จะดุกตื่นไม่มีใครช่วย เอ้า
เอ้ไม่
เออ
อันนี้เล่นอันนี้เล่น
นุ่น อันนี้เล่นอันนี้เล่น
อันนี้เล่น
อ๋อ
เล่น
อ๋อ
อย่าไปเล่นมันอันตราย
ให้
ไม่เอา
ไม่เอา
เออไม่เอา
เสียงดังว่ะ
เสียงดังเสียงดัง
โอ้ยเสียงดังเหรอ โอ้ย
ไม่
ลองอีกแล้ว โอ้
เอามาไม่นั่งเหรอ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่มีอะไรไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องเลย
โหบอก
ไม่มีใครร้องเลย
เอาไป อันนี้อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย ประบาทระวัง
ให้
เฮ้ย
โอ้เสด็จพี่
เดี๋ยวมันก็โดนฉันหรอก
พี่ระวังด้วยนะพี่ค่ะ
บ้าบอ
ให้
โอ้ย
โอ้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 เสียวเสียวเสียว
ก็ดีกว่าข้าดีกว่า
เฮ้ย ฆ่าใคร
นี่
มาฆ่าเนี่ยเหรอ
ข้าลิง
คน
ลิง
มาฆ่าฉันทำไม
ข้าลิง
ลิงที่ไหนล่ะ
ไป แล้วกัน
เฮ้ยไว้
พระองค์
อย่าเล่นมันอันตราย
อย่า
อ๋อ
อันตรายนะพี่ค่ะ
เฮ้ย
อัน
ทำแบบ
ห้าม
นี้ลิงอันนี้
นี้
ไม่ใช่ลิง
ลิง
เอาวางลงก่อน
คน
ลิงลิงลิง
จะบ้าหรือไงโถ่เว้ย
เฮ้ยพี่นาง พอได้แล้วมันอันตรายนะพี่ค่ะ
ลิงลิงลิงค่ะ
อย่าไปยุ่ง
โอ้
ลิง
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกัน
พระองค์อย่านะพี่ค่ะอย่า
อ่ะ อ่ะ
โอ้ย
ครับ
ไปดูดิ
หน้ากระแทกบนบัลลังก์ครับ
ไปดูสิลูก
ครับ
ความทรงจำ
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
เธอ จะคืนหรือไม่
โอ้โห ลุงช่วยแม่หนูหน่อย จะช่วยหรือไม่ทันแล้ว
อ้าว
โอ้โห
เคยให้กูร้องเลยตั้งแต่ฉากแรก
มี
แล้วเป็นอะไรหรือเปล่า
อ้าว
เอ้า
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
แววตาเปลี่ยนไปเสียงเปลี่ยนไป
หรือว่าจะหายแล้ว
ใครอ่ะ
ฉันชื่อดำดงอยู่ดงวงไพ่ไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีน้ำไม่มีไฟโซ่โดดเดียวมันก็เส้นนี้นะ
เอา อา
เสียงกรี๊ดมา
เฮ้ โอ้ยเสียงมา
ดำดงมายังไงล่ะเนี่ย
เฮ้ โอ้โอ้โอ้
อยากจะมีเรื่องเกี่ยวเคียงข้างเกยผู้คู่กับย่าตาคู่กับยายไม่สวยไม่ได้คุณเอฟจะตายให้รักกันเร็วคุณไม่เคยไม่กันทำไมพี่จัดมาก
โอ้โหเอวเอวเอวโอ้โห โอ้โห
อันนี้
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ดำดง
ไอ้เติ้ล
ดำดงดำดงมาเหรอ
มา
มาก็ดีแล้ว
ฮะ
บ้านบารมีขอ10 คืนติดเลยเนี่ย
ฮะ ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยดำดง
มาแป๊บเดียวไปเลย
มันคิดได้ยังไงวะน่ะ
มาไวเคมไวยิ่งกว่าประกันชั้นหนึ่ง
ยอมตาย
เอ้ย
เฮ้ย
เลยเหรอ
ใครวะเนี่ย
หายแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่พุ่มพวงไหม
ฝ่าบาทระวัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทูบระวังทูบทิ่มตาพระเจ้าค่ะเนี่ยเขาเนี่ยแล้วตาติด
ใช่ดำดงไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดำดงไม่พวงแสดงว่าหายแล้ว
หายแล้ว
แล้วใครล่ะ
สนุ
บ้า
อ้าว ใครอ่ะ
อ้าว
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 ใครวะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
ใครวะไม่รู้เสื้อชมพู
จะ
เออจะปู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกู
จริงเหรอฝ่าบาท
ใครล่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้วอย่าแซวเล่น
นุ่นนุ่นนุ่น
เค
มันคิดจริง
กูหายแล้วไอ้เติ้ล
หายแล้วเหรอ
จะเป็นนุ่นได้ยังไง
อ้าว
เป็นนุ่นลิเกเลิกไม่ได้
ถ้าเป็นนุ่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ถ้าเป็นนุ่นแล้วทำไม เป็นนุ่นแล้ว เขาไม่จ่ายค่าลิเกเอาไหม
ฮะ
เฮ้ย
ทำไมมึงไม่ทำตั้งแต่เมื่อคืนนี้ มึงมารู้สึกตัวช้าจริงๆเลยโอ้โหชีวิตกูเป็นหัวจริง
จะช่วยเหลือ
มันเป็น
เดี๋ยวลุงได้ร้องฮะ
สุภาวดี
พระองค์ท่านหายแล้ว
สุภาวดี
องค์พระมเหสี
พระองค์ท่านหายแล้วเหรอพระยาค่ะพระพี่นาง
เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าสิ่งใด
เนี่ยสุภาวดี
สุภาวดี
ใช่
ข้าสั่งประหารชีวิตไปแล้ว
ฝ่าบาทหม่อมฉันช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน
ไม่
เจ้าเป็นใคร
หม่อมฉัน ลามะคนนี้ก็คือเสมาน้องของพระองค์ท่านยังไงล่ะพะยะค่ะ
เสมา
จำหม่อมฉันไม่ได้เหรอ
ข้าจำไม่ได้
หม่อมฉันปลอมเนื้อปลอมตัวมาตามหาเสด็จพี่สุภาวดีกับหลานในไส้ถึงภายในเมืองพระองค์ท่านคงจะจำหม่อมฉันไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นแล้วล่ะก็นี่คือความจริงพะยะค่ะ
ฮะ เสมาน้องพี่
พี่
โถไอ้ควาย
เอา
แม่งแค่ดาวเดียวจำกันไม่ได้ มึงเคยเห็นใครหน้าเหมือนอย่างนี้ไหม เป็นตัวเท่าหลักกิโลเนี่ยมึงจำไม่ได้
เฮ้ยเติ้ล
อ้าว
ก็ลิเกเป็นสิ่งสมมุติกูปลอมตัวมา
ปลอมตัวไง
ก็ปลอมตัวมันก็ปลอมมาเนียนหน่อยจะโพกผ้ามันจะเปลี่ยนหน้ากันแล้วแต่มึงใส่ดาวอันเดียว
อ่ะไอ้นี่
ก็มันจำไม่ได้นี่หว่า
คิดว่าคนดูเขานี่มั้ง
ลิเกมันเป็นเรื่องสมมุติ
เออ
จะแสดงให้สุดฝีมือ
ใช่
เอามา ตอนนี้จำนี่ใครเนี่ย
ไอ้เติ้ล
ไอเติ้ลใช่ไหม
ใช่
จริงๆกูไม่ใช่ไอเติ้ลจริงๆแล้วกูก็คือ
แล้วมึงใครอ่ะ เดี๋ยวหักอีกนะมึง
นี่ไง
ฮะ
ใครอ่ะ
มึงเป็นใครวะ
กูจำกูไม่ได้ นี่จำกูจำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้
นี่ไง
ไอ้เติ้ล
ใช่ นี่
ผัวอีขวัญ
โอ้ย โอ้ย เถิดเอ้ยมึงก็ยอมไปเถอะ
ลูกครับลูกครับลูกครับ
ครับคาพี่อะไรกูดู ตูดไม่ดาวแค่อันเดียวแหมถ้าเป็นจำไม่ได้ นี่ใช่ไหมถูกไหม อ่ะลองเล่นดิ ลองเล่นดิ
นี่ใคร
สุภาวดี
พอใส่ดาวปุ๊บ
ใครอ่ะ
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 ก็สุภาพดีเหมือนเดิม
เอ้า ทำไมพูดอย่างนั้น
พอถอดปุ๊บ
สุภาวดี
ใส่ปุ๊บ
ใคร ใครอ่ะ
ก็สุภาพดีเนี่ย
อ้าว
อ้าว
จบกัน
ก็ถอดปุ๊บ
สุภาวดี
อ้าว จริงเหรอฝ่าบาท
ไป มึงเอาไปทิ้งเลยให้กูเห็นอีกนะดาวเนี่ย
เติ้ล เติ้ลมันใช่เหรอ
ใช่
เติ้ล
เนี่ย อ่ะใส่
อะ
เฮ้ยนี่ชาว
นี่เจ้า
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรียกน้องซะเคยไง
ไม่ใช่
เรียกแต่น้อยเลย
เรียกมันมาตั้งแต่เล็กแล้ว
โอ้โห
มันเป็นนิชาว
คนป่า โอ้โห
แต่เทวดาถ้าจะบอกว่าไงลุงไม่เคยดูเหรอ
ฮะ
ไอ้หนูเขา
แม่หนูเปิดให้ดูบ่อย
จริงเหรอ
โตมาแล้วหนูว่าเหมือนเทวดาเลยบอกเลย
เอ้าแสดงว่านี่สุภาวดีก็เป็นเมีย
นี่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น
หม่อมฉันต่างหากที่ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นพระองค์ท่านจำอะไรไม่ได้เลยจำไม่ได้แม้กระทั่งเมียตัวเองลูกของตัวเองแล้วก็แหวนวงนี้ที่มีวงเดียวในโลกเนี่ย
นี่มันลูกของข้าเหรอ
ก็ใช่นะสิพี่ค่ะ
ข้าก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลสิ่งใด ข้าถึงจำใครไม่ได้เลย
ไอ้แห
ครับ
เจ้าอยู่กับพระองค์ท่านตั้งแต่วันนั้นที่เดินทางเข้าสู่แสนหวีบอกมาสิพระองค์ท่านภูมินเนี่ยโดนอะไรทำไมถึงจำอะไรไม่ได้เลย
ท่านติดดาวดวงให้ข้าเขาจะรู้ตัวทันทีติดเลย ตอนนี้เขาไม่รู้ความจริงหรอก
จริงเหรอ
ถ้าไม่จับเลยนะฝ่าบาทเสวยสักขาน่องหนึ่ง
ไม่ได้มันหล่นไปแล้ว
ฝ่าบาทข้างบนสะอาด ให้กระหม่อม
จับเลย
แม่งเดี๋ยวกู
ถ้าไม่ทำก็
มีอาการก็หาว่ากูดัดจริตอีก
ไม่เป็นไรแล้วก็หม่อมเคี้ยวป้อนไหม
จับมือมันนั่นน่ะมือมันอ้าย
ว้าย
โอ้โหนั่นจะหวานเขาเลยนะนั่นน่ะ
อ๋อแนทชอบใช่ไหม
อ้าวถ้าอย่างนั้น shake hand มันนิดเดียว
อ่ะโอเค ไม่กินก็ได้ shake hand เป็นตัวอย่าง shake hand หน่อยครับตากล้อง
shake hand ให้แม่ดูนั่นน่ะแม่จำเนียนรอดูอยู่
เอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากปักธงชัย
ไม่ตัดลงตัดเล็บให้มันเรียบร้อยวะ
อึ่งที่ไหนตัดเล็บฝ่าบาทเขากินทั้งเล็บนี่แหละเอา shake hand ยินดีด้วยผมเพิ่ม ภาษี
shake hand นั่นแหละเล็บมันจิกเข้าไป ถือไว้ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวลูกอีกคนหนึ่งมาค่อย shake hand กัน
มึงโดน
แสดงว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันเกิดจากคนแสนหวี
ใช่
นั่นคือ สุรเทพินเมียของข้า
แล้วก็ไอ้ภูสมิงพี่อะค่ะ
และไอ้ภูสมิง มันอยู่ที่ใดวะ
กูอยู่นี่
โอ้โห
หลานรัก